สวัสดีครับ อู๊ดอีสานคัมภีร์ขับครับ มาเบิ่งเลยครับมื้อนี้ เขาเมนูหยังเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้มาเมนูก้อยเห็ดเข็มเนาะครับเนาะ เห็ดเข็มลงเนาะครับ ตามด้วยหมูเนาะครับเนาะหมูสับเนาะครับ ตามด้วยเครื่องปรุงเนาะครับเนาะ มีผงนัวนะครับพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า คนเฮาก็จะขาดบ่ได้ครับสิ่งนี้เนาะ แฮ่งใส่แฮ่งแซ่บเพิ่นว่า ตามด้วยข้าวคั่วนะครับเนาะ กลิ่นหอมหอม ลองก้อยเห็ดเข็มเบิ่งนะครับพี่น้อง มันสิเป็นจั่งใดรสชาติมันสิคือ ก้อยเนื้อก้อยนั่นบ่น้อ ตามด้วยบักพริกนะครับ พริกขั่วเนาะ ตามด้วยปลาร้านะครับพี่น้อง อันนี้ก็ขาดบ่ได้เด้อครับพี่น้อง แฮ่งแซ่บ ใส่หลายแซ่บหลายนัวหลายเนาะครับ เติมน้ำปลาจักหน่อยเนาะครับพี่น้อง ตามด้วยมะนาว เครื่องก้อยก็สิมีนี่แหละเนาะครับพี่น้อง มีหอม มีบักพริก มีบักนาวลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยหอม หัวหอมนะครับ หัวหอมแล้วก็ต้นหอม แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะครับพี่น้อง ครับ คนให้มันเข้ากันนะครับพี่น้อง ก้อยเห็ดเข็ม ลองกินแบบเมนูบ้านๆนะครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับ จะแซ่บบ่เนาะ ซิมเบิ้งมาเลยครับแซ่บบ่ เป็นได้รสชาติพอดี
แซ่บแซ่บ แซ่บละ
เด้อครับพี่น้อง ลายแซ่บลายนะครับ ก้อยเห็ดเข็ม เอาใส่จานกันเลยครับพี่น้อง ใส่จานไปเลย นี่ก็แล้วแต่รสชาติไปมักเด้อครับเด้อมักเผ็ดมักบ่เผ็ดก็ตามใจเลยเด้อครับ น้องปรุงเบิ่งครับ นี่ก็เมนูง่ายๆนะครับเนาะ เมนูง่ายๆแต่แซ่บนะครับ นี่เด้อครับเสร็จแล้วครับ เมนูก้อย เห็ดเข็มนะครับเห็ดเข็มกับหมูสับนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้แบบเมนูบ้านๆนะครับเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อไผ มักรสชาติแบบใดก็ได้ อันนี้ก็ลองเบิ่งเป็นครั้งแรกนะครับเนาะเบิ่งรสชาติจะเป็นจั่งใดนะครับ สิแซ่บบ่ กินกินหอมหอมครับพี่น้องก็แซ่บคือกันอยู่นะครับเนาะ ก้อยเห็ดฟางเห็ดอันนั้นคือกันอยู่เนาะครับเนาะ ลองซิมเบิ่งเด้อครับพี่น้อง แต่แซ่บแซ่บ ไผมักคลิปนี้ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กันแหน่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวไปเยี่ยมทุกๆบ้านนะครับเนาะแต่อดใจรอนิดนึงนะครับเนาะ ฝากไว้นำพี่น้องให้เด้อครับเด้อรับชมรับอันนั้นแล้วก็ฝากกด ซับสไครบ์ นำแหน่เด้อครับเด้อเป็นกำลังแรงใจให้อู๊ดกับแพรวนำแหน่เด้อครับพี่น้อง ฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจของพี่พ่อแม่พี่น้องนำแหน่เด้อครับเด้อ ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปนะครับเนาะว่าสิมีอิหยังเนาะ ฝากไว้นำแหน่เด้อครับเด้อ ไปซ่าแหน่ก็อดใจรอนำแหน่เด้อครับพี่น้อง อดใจรอถ่าจักหน่อยแหน่เด้อครับเด้อ แต่กลับไปหาทุกๆบ้านนะครับเนาะ แต่ใช้เวลานิดนึงนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเนาะหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจนะครับเนาะ ฝากคอมเมนต์ถิ่มไว้ได้เลยครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปหาทุกๆบ้านนะครับเนาะเดี๋ยวไปเยี่ยมทุกๆบ้านนะครับเนาะ ฝากคอมเมนต์มาติชมกันได้เลยครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อว่าสิมีเมนูหยังเนาะครับพี่น้อง